อร่อยเลิศ
คุณหรีดอร่อยเลิศรสประเสริฐศรีเธอของไม่ดีไม่ยอมไม่เข้าปาก
อร่อยเลิศกับคุณหรีดวันนี้นะคะขอแนะนำเลยใครที่ชื่นชอบเมนูเส้นเส้นต้องร้านชื่อว่าเจริญเส้นถนนพระรามที่3ซอย23ก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลไซส์จัมโบ้ตัวใหญ่ๆเส้นหมี่ผัดกระเฉดกุ้งแชบ๊วยผัดซีอิ๊วรสเจ็บเจ็บยังไงต้องชิมที่เจริญเส้นผัดไทยทะเลกุ้งและปลาหมึกตัวใหญ่มากสุดท้ายก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูทรงเครื่องครบหมดก็ต้องเจริญเส้นอร่อยเลิศมาเจอกับเจ้าของร้านคุณจิรพงษ์นนทกานันท์คุณป๊อกสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เมนูบนโต๊ะจัมโบ้ไซส์ทั้งนั้นถึงไฟใช้กระทะเหล็กผัดกันเลยทำไมจึงชื่อว่าเจริญเส้นจ๊ะ
ร้านผมเมนูเส้นๆอร่อยหมดครับ
ค่ะ
เริ่มจากก๋วยเตี๋ยวต้มยำทะเลนะครับเราใช้หมึกแล้วก็กุ้งแชบ๊วยไซส์ใหญ่นะครับ สูตรต้มยำเป็นของทางร้านจะปรุงรสจัดนะครับ มีพริกเผานะครับ ถั่วคั่วเอง มะนาวคั้นสดรสจัดจ้านแน่นอนครับ
เรียกว่าครบจบในหนึ่งชามไม่ต้องปรุงเมนูที่สองละจ๊ะ
มีผัดกระเฉดกุ้งแชบ๊วย นี่จะเป็นซอสสูตรพิเศษของทางร้านนะครับ แล้วเราจะผัดให้หอมกระทะนะครับกระเฉดเราก็จะเลือกอ่อนๆนะครับ
ค่ะ สูตรน้ำซอสในการผัดเป็นสูตรเด็ดพิเศษของเจริญเส้นเขาเมนูที่3
ผัดซีอิ๊วรสเจ็บเราจะปรุงสำเร็จมาให้เลยนะครับเส้นเราก็จะไปคั่วให้หอมก่อนนะครับ มีหมูหมักนะครับ แล้วก็มีคะน้า แล้วก็จะมีไข่ลาวาโปะอยู่ข้างหน้านะครับ
ที่สำคัญที่สุดคือหมูหมัก
ใช่ครับ
หมูหมักมันจะนุ่มมากไปต่อผัดไทยกันบ้างสิ
ผัดไทยทะเลเราก็จะใช้ซอสสูตรของทางร้านนะครับ จะมี3รสอยู่ในตัวครับ เส้นเราก็ใช้เส้นจันทร์นะครับ ก็จะมีกุ้งแชบ๊วยไซส์ใหญ่นะครับ มีปลาหมึกไม่ต้องปรุงครับ
ที่นี่ใช้แบบทุกอย่างนะไซส์ใหญ่มากคุณภาพจริงจังคุณไม่ต้องปรุงแล้วเพราะมันเจอ3รสอยู่ในนี้เรียบร้อยสุดท้ายสิจ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวต้มยำหมูทรงเครื่องนะครับ
เครื่องเยอะมาก
เครื่องเยอะครับ
มีอะไรบ้างจ๊ะ
มีหมูชิ้น ลูกชิ้นปลา ปลาเส้น หมูสับ ตับไส้หัวใจครับ
คุณจะเอาเส้นเล็กเส้นบะหมี่เส้นใหญ่เส้นอะไรได้หมดเลยแต่ที่สำคัญสุดน้ำคุณไม่ต้องปรุงเพราะว่ามันเป็นสูตรต้มยำรสเด็ดของเจริญเส้นแล้วก็มีของทานเล่นมากมายเหลือเกินเปิดกี่โมงร้านเรา
เปิด 10 โมงเช้าปิด 2 ทุ่มครับ
หรีดต้องขอการันตีความอร่อยเด่นเลิศเป็นพิเศษให้กับคนที่รักการทานเส้นต้องที่เจริญเส้นพระราม3ซอย23เป็นอร่อย เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านเจริญเส้นตั้งอยู่ที่ถนนพระราม 3 ซอย 23 โปรแรงอร่อยเลิศกับ AIS
วันนี้พิเศษมากๆเลยนะคะอร่อยเลิศกับคุณหรีดและ AIS ยินดีจะมามอบสิทธิพิเศษให้กับคุณลูกค้าที่เจริญเส้นพระราม3ซอย 23 เพียงคุณแค่ใช้ AIS Point 1 คะแนนเท่านั้นคุณก็จะสามารถแลกรับ
แลกรับส่วนลดค่าอาหาร 10% เมื่อรับประทานที่ร้านสั่งกลับบ้านหรือ Delivery ตรงกับทางร้านตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 31 ตุลาคม 2567 ครับ
แล้วเรากลับมาพบกันใหม่ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 8:45 น.ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus วันนี้ต้องขอขอบคุณแฟนๆรายการที่รับชมลาไปก่อนและสวัสดีนะคะ อร่อยเลิศกับผลิตที่เมจืออีติ้งเย่าผิงฉังต้องกินค่ะ